มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจัดแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและนิทรรศการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช นายนฤทธิ์ประจงแต่งผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเปิดเผยถึงการจัดแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนิทรรศการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเป็นผู้รับผิดชอบเพื่อจัดแสดงในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วยภาพวาดเทคนิคสีอะคริลิกบนผืนผ้าใบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ สองร้อยสี่สิบ เมตร จำนวน สิบ ภาพ เป็นภาพวาดที่ถ่ายทอดเรื่องราวให้ประชาชนทั่วไปตลอดจนชาวต่างชาติได้ชื่นชมพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านต่างๆ สำหรับนิทรรศการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นภาพวาดด้วยเทคนิคสีอะคริลิกบนผืนผ้าใบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ สองร้อยสี่สิบ เมตร แสดงเนื้อหาบางส่วนเมื่อครั้งที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชประทับว่าราชการณเมืองละโว นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติจะจัดแสดงในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณพื้นที่ด้านข้างของอาคารสำนักงานพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระนารายณ์บริเวณบ้านเขียวเพื่อให้ประชาชนได้เข้าชมและร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกด้วย